เอาละครับกลับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับอยู่กับผม Big M Channel Gamer นะครับผม
Without you.
วันนี้จะมารีวิวรหัสครับผม ตัวนี้เป็น วี ไอ พี เจ็ด นะครับ เลเวล หนึ่งร้อยสิบสี่ นะครับ ถามว่าผมเล่นมานานแค่ไหนก็ ห้าปีหกปีได้มั้งจำไม่ได้ ถามว่าเติมเยอะไหมก็ไม่เท่าไหร่ครับ ส่วนมากจะลงดันเอา พี วี อี ครับ ของในตัว พวกปืนก็จะมี ที่เป็น เอ็ม สามสิบเก้า เอ็ม สามสิบเก้า จะไม่เยอะครับ มีเดทมีดาร์ก แค่นั้นละมั้งถ้าจำไม่ผิด แล้วก็นี่ครับอาวุธต่างๆของผมครับ จะมีแค่ในตัวก็ไม่เยอะครับ มีฮัลโล เอ็ม พวกนี้ครับ เป็นปืนทั่วไปครับถามมาเยอะมันก็ไม่เท่าไหร่ครับ ปืนพวกนี้ก็ลงแรงอะไรมาได้ด้วยครับ เก็บมาเรื่อยๆ แล้วก็ หาเก็บลง พี วี อี ลงแรงอะไรพวกนี้ มีแจกตลอดไม่เคยขัด พวกคิดคู่นี้ บูเทลดากอนเอ็มครับ แล้วก็ปืนทั่วไปครับ สไนก็มีอะไรไม่เยอะนะครับ แล้วก็ตัวละครครับ ตัวละครตัวละครมีตัวละคร ของผมก็มีพวกนี้นะครับ ไม่เยอะหรอก มีตัวผู้หญิง ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ ตัวผู้ชายก็ไม่เยอะเท่าไหร่ อ๋อ นี่พวกนี้ยังไม่มีนะครับ มีเฉพาะถึงนี้ ตัวที่มีแล้วก็มีแค่นี้ครับ ที่มีอยู่ตอนนี้ก็มีแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรเยอะครับ แล้วก็ พวกระเบิดใช่ไหม พวกระเบิดก็มีไม่กี่อย่างครับ มีระเบิดคู่ ระเบิดลูกโป่ง แค่นี้ แล้วก็ระเบิดแฟลช แฟลชนี้จะเป็นสโมกกรีนครับ ปืนพก ปืนพกก็จะมีไม่เยอะครับ มีแค่นี้เองครับ ถามว่าจะเติมต่อไหมครับ ไม่เติมนะครับ พอดีว่าคนมันเล่นน้อยเกินครับ แต่ถามว่าจะ เล่นต่อไปได้ไหม เล่นต่อไปเรื่อยๆครับ ทำงานไปด้วย เล่นไปด้วย เลยไม่ค่อยจะมีเวลาเท่าไหร่ ก็สำหรับการรีวิววันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ วงล้อ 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 วงล้อพวกนี้ผมไม่ได้ค่อยได้สุ่มนะครับ มีแต่พวกนี้ในสามัญ ไม่ได้สุ่ม พวกนี้ก็สุ่มได้แค่อย่างละครั้งเอง ก็ แรงของผมก็ไม่ค่อยได้ลงครับ อยู่ไดมอนด์วีเอง แค่นี้นะครับ กลับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชม กันด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ Big M Channel Gamer ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับผม